ตู้เย็นวางผิดเงินเก็บไม่อยู่จริงหรือเปล่าวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับต้องบอกเลยว่าตำแหน่งตู้เย็นเป็นตำแหน่งเก็บกินของบ้านและก็เป็นตำแหน่งการใช้เงินด้วยหลายบ้านนะครับที่ผมไปดูนะบ้านเศรษฐีบางบ้านนะเขาก็เป็นคนใจกว้างเนาะเขาก็จะวางตำแหน่งของตู้เย็นไว้อยู่ประมาณกลางบ้านหรือหน้าบ้านประมาณว่าเดินเข้ามาปั๊บหยิบได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเขาก็จะค่อนข้างฟุ้งเฟ้อมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นบ้านแบบคนปกติที่เป็นฐานะกลางๆก็จะเชียร์ให้เก็บไปอยู่ในช่วงห้องครัวหรือท้ายบ้านมากกว่าและที่สำคัญนะครับห้ามเอาประตูออกนอกนะฮะก็ไม่ควรหันหน้าออกประตูอย่างเช่นเดินเข้ามาปั๊บเราเห็นเลยอย่างเงี้ยไม่ควรนะครับควรหันข้างกับบ้านดีที่สุดนะครับเพราะว่าการหันหน้าออกของประตูตู้เย็นเนี่ยส่งผลทำให้ถูกหยิบเงินหรือถูกยืมเงินถูกโกงถูกเบียดบังในเรื่องเงินก่อนใครมีหลายบ้านที่ทำแบบนี้นะครับลองหันดูถ้าหันได้นะการเงินคุณจะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าหันไม่ได้ลองหาอะไรมากั้นหาเป็นฉากหรืออะไรครับทำให้ไม่ได้เห็นเพราะว่าการที่เห็นตู้เย็นก่อนทำให้เอามาใช้ก่อนที่จะเก็บนั่นเองนะครับลองดูนะครับตู้เย็นก็ส่งผลการเงินนะฮวงจุ้ยเป็นเรื่องง่ายปรับแล้วชีวิตดีแน่นอนครับ